สวัสดีครับ ไม่หลับไม่นอน เราจะไปเที่ยวตลาดกัน
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน
จะไปหาอะไรกินที่ตลาดคนเดิน
ตอนกลางคืน ตลาดไนท์
ตอนกลางคืนนะครับ ที่ปีนังนะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ แต่อันนี้จะเป็นตลาดอะไร
ไอเขาเรียกว่าอะไรวะ
ตลาดอะไร นี่ไง ตลาดคิมเบอรี่
Kimberley Street Food Night Market
Kimberley Street Food Night Market นะครับ เราเดินไปประมาณจากโรงแรมเราเดินไปประมาณ 16 นาที
7 นาที
โอเค ไปเลย
Let's go.
โอเค เรามาถึงแล้ว แต่ว่าอันนี้
อยู่หน้าร้าน
หน้าร้าน Express
หน้าร้าน World Snack
Express Mart เนี่ย Express Mart เป็นเบอร์
ก็คือเปิด
snack
24 ชั่วโมง
เปิด 24 ชั่วโมงนะฮะ ดู การสไตล์การแต่งร้าน
มินิมาร์ท
เป็นมินิมาร์ท
เข้าไปดูว่า มีอะไรบ้าง
ข้างในมีขายอะไรบ้าง เดี๋ยว <laughs> นี่ขายเหมือนเราเลย อ๋อ ขายอะไรบ้าง เนี่ย snack ร้าน snack ดูเบียร์เขาดิ 90 ริงกิต เอ้ย 9.9 ริงกิต 10 ริงกิต เบียร์กระป๋อง 12 ริงกิต
สตาร์บัคด้วย
นี่กาแฟสตาร์บัค ถ้าเป็นขวดเขา13.9 ริงกิต 13.9 ริงกิต คูณ 7.7 นะฮะ 13.9 คูณ 7.75 โอ้ ขวดละ100เลยนะ ขวดเล็กๆ ขวดละ100ถ้าขวดใหญ่ขวดละ200
อืม
แพงมาก อันนี้ขนมเขา อ๋อ อันนี้ของฝาก ของฝาก ของฝาก
เป๋า
มังกร ของฝาก
เป๋าเหมือนที่เราซื้อปะ
15 ริงกิต เราซื้อ 10 ริงกิต มีไวตามิลด้วยนะ ไวตามิล 4.3 ริงกิต
นี่เป็นอะไรอ่ะ
ประมาณ 4 7 21 ประมาณ
ชาเขียวเหรอ
20 กว่าบาท
อันนี้อะไร
อันนั้นอะไรไม่รู้
เป็นอะไรนะ
มาม่าของเขาหลายรสมาก
อันนี้อะไร
อันนั้นอะไรครับ อันนั้นอะไรอ่ะ
เป็นของ China Water เป็นมันน้ำผลไม้อ่ะ มันไม่มีเหรอ
กระเป๋าเจลลี่
เป่าเยลลี่
เลบ้านเราไง อันนี้ ขนมไข่ คนขนมไข่
เนอะ
<laughs> เอานั่นเหรอ
จะลองอันนี้
เท่าไหร่
ไปลองกัน
3 ริงกิตเหรอ
สามริงกิต ดูนะว่ามันคืออะไร
3.3
มันเป็นเหมือนน้ำอะไรไม่รู้
โฉมใหม่ ปาล์มลิงซ่าสดชื่น น้ำปาล์มเหรอ
นั่นน่ะสิ หมก
Sorry it's
กับผู้
<laughs> ได้มาแล้ว ลองชิมดิ
เจาะยังไง เจาะยังไงวะ
ชิมดู
เจาะยังไงวะ
นี่แทงลงไป เอาซื้อไป เอาเสียให้
ได้ไหม
ใช่ไหม <laughs> ให้เขาเปิดให้ <laughs> ตัวเองเปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้เพราะว่าไม่มีหลอด
หมดไป3 ล้อแล้ว
อืม
เป็นอะไร
มันคือน้ำไอ้นี่ น้ำถั่วเขียว
อ๋อเนี่ย
น้ำสุขภาพ
เหมือน
อร่อยอยู่นะ เขาถั่วเขียวมาทำ
ใช่ อร่อยอยู่
โอเค
น้ำถั่วเขียว มันเหมือนอะไรวะ เหมือนกิ
เหมือน
นถั่ว
เหมือนน้ำเต้าหู้อ่ะ
เหมือนกินข้าวถั่วดำอะ
อืม
แต่ว่ามันเป็นถั่วเขียวนะ
เป็นถั่วเขียว ไป
ไปต่อ
เดี๋ยวดู GPS ก่อน โอเคใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวเดินไป เห็นปะ ใช่ปะ
ใช่
เดินไม่เดินเลย
ในวันที่ฝนพรำ ฝนจะเปียกแล้วเนี่ย <laughs> มันจะขายของหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตาย เตะทำไมเตะป้ายทำไม มันไม่ขายแล้วฝนตกใส่แล้ว ไม่ขายของเลย
กระเป๋าเปียกมาแล้ว
มีแต่บาร์
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้แล้ว เปียกแล้ว
โอ้ฝนตก
เรามาฝนตกแล้ว แล้วเราจะไปไหนต่อเนี่ย
จะหยุดต่อหรือพอแค่นี้ กลับยังไงก่อนฝนตกเปียกหมดเลย
ฝน
อยู่แค่นิดเดียวเอง
นะ เออ ตึ๊ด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 ไป ไป หาคนไป ฝนก็ตก ใส่วันนี้ด้วยครับ ไม่มีใครขายของแล้วแหละ
ตกหนักด้วย
เออ ตกหนักด้วยเนี่ย
จะมีคนขายของหรือเปล่า
อ่ะตรงไป
อ๋อร้านของฝาก
ร้านของฝาก
เยอะเลย
มี ผีเสื้อด้วย เขาปิดแล้วดีนะครับที่ เขามี ทางเดินไว้ให้เดินด้วยเนี่ยเห็นไหม
ข้างนอกคือฝนตก
ข้างนอกคือฝนตกเขามีทางเดินไว้ให้เดิน คือเอาไว้ให้คนเดินเลย ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยเปียกหมดแล้วแหละ ไหนอ่ะ <laughs> ตึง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 
เป็นไม่ค่อย
อันนั้นไปได้แต่ว่าต้องกระโดดข้าม เพราะว่าเขาปูกระเบื้อง เนี่ยไปได้ โอ้ตกแรงด้วย เป็นไงครับ
เปียก
ไม่เปียก
นู่น
นุ่น เดี๋ยวรอให้ฝนตกก่อน มันเป็นถนน คนเดิน
ทั้งหมดเลย
ตลาดไนท์นู่นตรงนู้น
มันไปไม่ได้
ฝนตก เสียใจ ฝนตกแรงแล้วเนี่ย
มาถึงที่แล้ว ไปไม่ได้ไปไม่ได้
ดีเลย มีที่หลบฝน ฝนหลบฝนครับ
ไม่ได้กินเลย
แป๊บเดียวฝนตก เดี๋ยวรอให้ฝนซาก่อน ไป รอ รอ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  อ๋อ อันนี้ทางเท้าสีชมพูเลย ใช่ไหม
นี่ทางเท้ามีไฟให้ด้วย
ฝนตกข้างนอก
เรายังไม่หยุด
ฝนหยุดแล้วแต่ <laughs> เธอไม่ยอมแพ้ครับ เธอจะไปเดิน
แต่แล้วนี่ไงเจอแล้ว
เนี่ย เจอแล้วครับ เจอแล้วนี่ตลาด เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีอะไรกัน อ่ะ
เดี๋ยวเราไปเดินดู ว่ามีอะไรน่ากินบ้างนะคะ
ระวังรถนะจ๊ะ อ๋อ
อันนี้น่าจะเป็นร้านโรตีที่แบบว่าอยากมากินก็เลยแบบ
อ๋อมีอยู่ ในตลาด นี่เป็นร้านอะไรเอ่ย นี่ร้านข้าวต้ม แล้วก็เป็นเหมือนกับ ไก่ตุ๋น ไก่ตุ๋นยาจีน อันนี้อะไรอ่ะ คนกินลองกินอันนี้ไหม มันคืออะไรเหรอ ไม่รู้ อันนี้ข้าวต้มเหมือนกัน อันนี้ผัดไทยหรือเปล่า ผัดเอาฮะเหมือนอาหารตามสั่ง อาหารตามสั่ง
ไปตักก๋วยเตี๋ยวอะไร
ผัดไทย ผัดไทย อันนี้ของหวาน
แล้วก็ เออ
ลองกินดิ
อันนี้จะเป็นถั่วบ้านเราไม่มีนะเนี่ยส่วนมากของเราก็จะมีแต่พวกถั่วแดง คล้ายๆพวกเต้าถึงอ๋อนี่อันนี้ก็อร่อย จะเองจะกินอะไร
เราจะ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำลำไย อันนี้ก็จะเป็นน้ำลำไยใส่พวกแปะก๊วย
เอาอันนี้
อันนี้เป็นถั่วอันนี้น้ำเต้าหู้
เออ เต้าหู้
เอาเต้าหู้หนึ่ง
เต้าหู้
เอา
You want to take away?
เออ
Oh, finish. This one finish.
finish หมด แล้ว
This one finish.
หมดแล้ว <laughs> หมดแล้ว
มีอะไรบ้าง
This one also finish. This one, this one, this one, no more.
This this one this one no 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 no
Eat this one, this one good. This one mix everything.
โอเค
โอเค one
You want eat here or take away?
In here.
You want the ice or no ice?
ไอ
Ice. Okay, you take one, one, one.
โอเค แล้วก็อะไรอีก
วันอันนี้หมดหรือยัง
หมดแล้ว
อันนี้หมดใช่ไหม
Have
No, no more.
no.
อ๋อ no
Finish, finish.
เอาอันนี้ด้วยปะล่ะ
เนี่ย นี่เนี่ย
ไม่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  ไม่อยากกินอันเนี้ย
นะ
อันนี้
Ice?
อันไอซ์
Okay, have a seat.
ไปนั่งข้างในกัน
เราอยากมากินน้ำเต้าหู้แต่น้ำเต้าหู้หมด เราก็เลยได้พวกเหมือนแบบแปะก๊วย
หัวเปียกแล้ว ต้องกินแล้วต้องรีบไปสระผม ฝนจะตกเราจะเป็นหวัดนะครับ
อืม
Yeah,
สั่งแล้ว
I have order already.
แช่ ออเดอร์
Yeah.
ของไทยมีแต่ถั่วเหลือง
<laughs> มันหมด Finish finish finish.
หายากมากเลยนะที่จะแบบว่าเป็นอัลมอนด์บ้านเรา อันนี้มันเป็นไอ อะไรวะเขาเรียก บัวหิมะ
เหรอ
เออเม็ดบัว อันนี้มันเป็นแปะก๊วย
ของเราหรือเปล่า ว้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เนี่ย โอเค thank you ลองหนึ่งเชีย หาฝนมากิน
อันนี้เป็น
<laughs> หาฝนมากินของหวานนะ
อันนี้เป็นของโอหรือเปล่าวะ เม็ดบัวอ่ะเดี๋ยวเราชิมอันนี้เป็นเม็ดบัวกับ ลำไย
น้ำบัวกำลัง เหมือนของไทยไหม เหมือน
เหมือน
เหมือนไทยเลย
แต่อันนี้จะเหมือนแบบว่า มันไม่หวานโดด หวานเหมือนแบบว่า หวานเหมือนหวานหญ้า
อันนี้
หญ้าหวานอะ
อันนี้ เหมือนกันไหม
อันนี้อร่อย อันนี้ไม่ถั่วด้วย
อ่า อันนั้นของเขา
ถั่วแดง
<laughs> อันนั้นของเขาเขามีถั่วแดง
อ่ะลองชิมดู